No, I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเกม Line Ranger นะครับ มาอยู่ที่ตำนาน3 นะครับ ก็ได้เพชรมาเยอะเลยนะฮะ ขึ้นมาได้เยอะนะฮะ แล้วก็ลืมอัดไปนะ คือเจอคนสำคัญนะครับ เลเวล99 เลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่นะเห็นไหมครับ เนี่ยคนนี้เนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผม อัดป้อมเขาเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้จะเปิดให้ดูนะครับว่าผมมาอัดป้อมเลเวล 99 เฉยๆนะครับ อาจจะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ดูนะครับ ผมก็ใช้สูตรเดิมนะแล้วก็พัดไปครับ แล้วก็รอสักครู่นะฮะจะดูทีมฮะทีมผมจะ buff นะครับ ผมกดโล่ปุ๊บรอสักครู่ครับ โอ้โห ปุ๊บโอ้ยเรียบร้อยนะฮะ แตกนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวจะไปดูของเขากันนะครับว่าเขาโหดขนาดไหนนะเลเวล 99 เนี่ยของจะโหดขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ โอ้โหเลเวล 99 เลยนะ เป็นคนไต้หวันนะฮะ มีกิลอยู่ด้วยเลเวล 8 อยู่ที่ลีกแชมเปี้ยน 1 แล้ว สงสัยจะตกนะครับ แล้วก็ โอ้โห ดูครับ โอ้โห แบบ โหดอะทั้งทีม A ทีม B นะ เดี๋ยวมาดูทีมที่ 3 เป็ดตัวเดียวนะฮะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้โอ้โห โหดนะครับ ถือว่าโหดคนหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์ของผมนะครับว่าผมใช้อะไรในการอัดป้อมเขานะครับ ก็ผมโอ้ยไม่ใช่ดูผิดที่แล้วดิดูที่นี่ก็ได้อ่ะ นี่แหละ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะฮะ ตัวที่ใช้อัดนะมีตัวนี้เนี่ยตัวยูนิคอร์นเนี่ยใช้เกียร์ EVA นะฮะ แล้วก็ไอตัวนี้ก็ EVA นะครับ EVA ปืนเนี่ยปืนไรเฟิล นะฮะ แล้วก็ใช้ตัว buff ก็คือมูนตัวนี้ นะครับ ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ